ลากคอเซลแมนเป็นภัยต่อสังคมแอบอ้างเป็นตำรวจลวงข่มขืนสาวต่างด้าวชาวพม่าเชื้อสายเนปาลในภูเก็ตโดยตำรวจจริงจับได้รับสารภาพก่อเหตุมาแล้วถึงแปดครั้งบอกนึกว่าเหยื่อจะไม่กล้าแจ้งความ
สามคืนอ่ะมึงนอนอยู่อ่ะ
ประมาณสามครั้งครับวัน
วันละสามครั้ง
สามคืนมึงกี่ครั้งทั้งหมด
มันไปกี่คืนละสามสี่คืนไหมเหรอ
มึงเอามึงเอาไปกระบี่กี่ครั้งรวมทั้งหมด
สี่คืนไหมอ่ะ
นับไม่ถ้วน
สี่
สี่คืนอ่ะ
สี่คืนกี่ครั้งอ่ะ
สี่คืนกี่ครั้ง
สองไหมครับ
ฮะ
สี่สามสิบสอง
อืม
ขนาดนั้นเลย
เกี่ยวมึงเอา
เอาเนื้อเนื้อ
จากการร้องเรียนของผู้เสียหายที่ผ่านมาได้เข้ามาแจ้งความที่โรงพักกะทู้ว่ามีคนอ้างตัวเป็นตำรวจและบังคับให้ขึ้นรถไปต่อจากนั้นเมื่อหญิงสาวขึ้นรถไปนายภาคภูมิมณีรัตน์ผู้ต้องหาก็ทำการกระทำชำเราโดยไม่เกรงกลัวต่อบาปกรรม
ส่วนส่วนใหญ่จะเป็น พวกเนปาลเนี่ย
เนปาล
เนปาลอ่าแล้วผู้หญิงหน้าตาดีๆหน่อย เขาจะมาอ้างตัวว่าเป็นตำรวจแล้วก็จะพาไปหายไปสองวันบ้างสามวันบ้างแล้วปล่อยมา
แต่ในที่สุดตำรวจป่าตองภายใต้การอำนวยการของพันตำรวจเอกอารยพันธ์พุกบัวขาวผู้กำกับการสภ.กะทู้และพันตำรวจโทกิติพงศ์คล้ายแก้วรองผู้กำกับการสสสภ.กะทู้นำโดยพันตำรวจตรีธรรมสันบุญทรงสามารถนำตัวผู้กระทำผิดมารับโทษทางกฎหมายได้อย่างเป็นที่น่าพอใจของชาวเนปาลที่เข้ามาประกอบอาชีพในป่าตองจากการสอบสวนผู้ต้องหาชื่อว่านายภาคภูมิมณีรัตน์อายุ ยี่สิบเก้า ปีอยู่บ้านเลขที่ สามสิบสาม ซอย สองทับสอง ถนนเยาวราชตำบลตลาดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตในคดีเกี่ยวกับล่อลวงผู้หญิงไปข่มขืนพร้อมของกลางรถกระบะโตโยต้าวีโก้สีดำทะเบียนดชดาสอเสือ สี่แปดหกแปด กรุงเทพมหานครโทรศัพท์มือถือสองเครื่องบัตรโรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดกระบี่ใบเสร็จรับเงินและเสื้อผ้าที่ใช้ใส่ในวันก่อเหตุมีดสปาต้าในรถยนต์ ยาที่บังคับให้หญิงสาวกินก่อนลงมือข่มขืนซึ่งทางตำรวจจะมีการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง
จากการที่เราได้รับคำร้องเรียนนั้นนะครับ ก็พยายามสืบสวนแต่ว่า มันไม่มีพยานหลักฐานที่ยืนยัน ชัดเจนเพียงพอที่จะ สืบหาตัวผู้กระทำความผิดนะครับ จนกระทั่ง รายสุดท้าย ผู้เสียหายเขาให้ รายละเอียดอย่างชัดเจนนะครับ รวมทั้ง ตำหนิรูปพรรณ ยานพาหนะที่ใช้ แล้วก็ได้ เล่ารายละเอียดอย่างชัดเจนจนกระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.กะทู้นะครับ ได้ แกะรอย จากพยานหลักฐานที่ได้มานะครับ ทั้งท่านผู้กำกับตั้งแต่ร้อยเวรพนักงานสอบสวน นะครับ ท่านผู้กำกับรองผู้กำกับ สารวัตรสืบนะครับรวมทั้ง เพื่อนตำรวจทั้งหลายก็เฝ้ากันอยู่นะติดตาม จนกระทั่งจับกุมตัวได้ อันนี้ก็เนื่องจากว่าเราได้พยานหลักฐานที่ชัดเจนที่พอที่จะนำไปสู่ตัวผู้กระทำความผิด
สารภาพว่ามีอาชีพเป็นเซลแมน เคยก่อเหตุครั้งแรกและไม่ถูกจับ จึงติดใจลงมือกระทำความผิดอย่างต่อเนื่อง โดยคิดว่าหญิงต่างด้าวจะไม่กล้าแจ้งตำรวจ จนกระทำติดต่อกันมาแล้ว แปด ครั้ง ล่าสุดมีผู้เสียหายเป็นแรงงานต่างด้าว ทั้งพม่า เนปาล ในหาดป่าตอง เขาแจ้งความแล้ว หก ราย โดยบางรายอ้างว่านายภาคภูมิข่มขืน และนำทรัพย์สินบางส่วนไปด้วยด้านพลตำรวจตรีพิกัดกล่าวว่าจากแนวทางการสืบสวนเชื่อได้ว่ายังมีผู้เสียหายถูกนายภาคภูมิและคนร้ายอื่นๆกระทำความผิดในลักษณะเช่นนี้อีกหลายรายแต่ไม่กล้าเข้าแจ้งความซึ่งผู้เสียหายสามารถดูตัวและแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทุกสภ.ในจังหวัดภูเก็ตโดยการกระทำดังกล่าวถือเป็นการหยามเจ้าหน้าที่เป็นอย่างมากส่วนข้อหาแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจจะเป็นคดีพ่วงท้ายของอัยการในชั้นศาลต่อไป